ภูเก็ต เมืองแห่งพหุวัฒนธรรม ที่หลอมรวมผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ ศาสนา และประเพณีเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืน ความแตกต่างที่ลงตัวนี้ คือเสน่ห์และเอกลักษณ์เฉพาะตัวของภูเก็ต ที่งดงามทั้งในวิถีชีวิตและวัฒนธรรม ภายใต้แสงแดดยามเช้า เสียงชีวิตของผู้คนยังคงดำเนินต่อไปอย่างเรียบง่าย ชุมชนมุสลิมในพื้นที่ตำบลกำมะลาแห่งนี้ มีความศรัทธา ความรัก และความผูกพันต่อวิถีดั้งเดิม สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน หนึ่งในนั้นคือ หนมเดือน ขนมพื้นบ้านที่มีมากกว่ารสชาติหวานมัน แต่คือสัญลักษณ์ความสามัคคี และความศรัทธาในวัฒนธรรมอิสลาม
ไม่รู้จักค่ะแต่เคยได้ยินค่ะ
อ่าเห็นไหม
ขนมเดือนไม่รู้จักครับ
รู้จัก เพราะว่ามันเป็นขนมประจำท้องถิ่นของกำมะลา มันก็จะเป็นช่วงฤดูกาลหรือว่าตอนที่เขากำลังถือศีลอดเนี่ยจะมีขาย
รู้จักค่ะ การขนมเดือนนี้ตั้งแต่มาเล็กๆก็ได้กินเลยก็ได้รวมทำเพราะว่ามันเป็นขนมประเพณีวัฒนธรรมของคนมุสลิม ในตำบลกมลาค่ะ
การทำขนมเดือนจะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะหนึ่งตัวแป้ง ตัวแป้งได้แก่แป้งข้าวเหนียวหนึ่งกิโลกรัมและน้ำเปล่าแปดร้อยมิลลิลิตรค่ะ ส่วนน้ำแกง ประกอบไปด้วยน้ำกะทิหนึ่งกิโลกรัม แป้งข้าวเหนียวสามร้อยกรัม น้ำตาลอ้อยสามร้อยกรัม น้ำตาลทรายแดงห้าร้อยกรัม และเกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ใบเตย ใบเตยห้าใบค่ะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการทำตัวแป้งกันนะคะ ตัวแป้งหนึ่งเราจะเทแป้งข้าวเหนียวลงในภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาใส่น้ำเปล่าจำนวนจำนวนแปดร้อยมิลลิลิตรนะคะ โดยการใส่น้ำเราจะใส่ไปทีละนิดนะคะ จนกว่าแป้ง กับน้ำจะผสมเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ หลังจากที่ผสมน้ำกับแป้งจนเป็นเนื้อเดียวกัน ดูว่าแป้งที่เราผสมแล้ว ไม่ แห้งจนเกินไปไม่เหลวจนเกินไป เราก็จะนำแป้งมาปั้นเป็นวงกลมนะคะ ในการปั้นแป้งเราจะปั้นแป้งโดยขนาดพอดีคำนะคะ ไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินแล้วก็ไม่หนาหรือว่าบางจนเกินไปค่ะ ให้มีขนาดพอดีค่ะ ในช่วงระหว่างที่เราปั้นแป้งอยู่เรามาต้มน้ำให้ให้รอให้เดือดนะไว้ด้วยนะคะ ทีนี้เราต้มน้ำให้เดือดเสร็จแล้วเราจะนำตัวแป้งที่เราปั้นเสร็จมาต้มในน้ำเดือดนะคะ เราจะค่อยๆใส่ระวังน้ำกระเด็นใส่มือค่ะทีนี้เรารอให้แป้งสุกนะคะ ปิดฝาไว้ก่อน ถ้าแป้งสุกแป้งจะลอยตัวขึ้นมาค่ะ ระหว่างรอเราก็มาเตรียมแป้งที่จะใช้ คลุกตัวแป้งที่เราต้มสุกนะคะ มาดูตัวแป้งที่เราต้มกันนะคะ ว่าสุกและลอยตัวขึ้นมาหรือยังคะ อ่า ตัวแป้งสุกแล้วลอยตัวขึ้นมาแล้วเราตักออกมา แช่ในน้ำ น้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นน้ำอุณหภูมิปกติค่ะ หลังจากนั้นเราจะตักตัวแป้งขึ้นจากน้ำแล้วมาคลุกกับแป้งที่เราเตรียมไว้นะคะ หลังจากที่เราตักตัวแป้งที่เราแช่ในน้ำขึ้นมาเตรียมคลุกกับแป้งที่เราเตรียมไว้เพื่อจะทำการจี่นะคะเรานำตัวแป้งมาคลุกกับแป้งค่ะ แล้วก็นำไปจี่ในกระทะนะคะ เราจะจี่แป้งจนกว่าแป้งจะหอมและเป็นสีเหลืองทองนะคะ เราจี่แป้งเสร็จแล้วเราก็เอามาเตรียมจัดจานไว้นะคะ นี้เรามาใส่น้ำกะทิ หนึ่งกิโลกรัมค่ะ เราจะใส่ใช้น้ำกะเป็นน้ำกะทิเป็นน้ำกะทิสดนะคะ ปริมาณหนึ่งกิโลกรัมค่ะ แล้วก็จะตามด้วย แป้งข้าวเหนียวค่ะ สามร้อยกรัมค่ะ อ่าแล้วก็แป้งมันสำปะหลังสามร้อยกรัมค่ะ นี้เราจะมา กวนให้แป้งมันสำปะหลังกับน้ำกะทิเข้ากันนะคะ ทีนี้เราจะมาใส่น้ำตาลทรายแดงจำนวน จำนวนห้าร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลอ้อยสามร้อยกรัมค่ะ แล้วก็จะใส่เกลือ ครึ่งช้อนชานะคะ ทีนี้เรามา กวนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันค่ะ สีเราจะใส่ใบเตยห้าใบนะคะ ทีนี้ใส่ใบเตยไปในหม้อเลยค่ะ แล้วก็จะกวน พอเราใส่ใบเตยเสร็จทีนี้เราจะนำหม้อที่เรากวนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ตั้งบนไฟเลยค่ะ ไฟที่เราจะใช้ทำการ กวนน้ำแกงเราจะใช้ไฟ กลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ทีนี้เราจะคนไปเรื่อยๆค่ะ คนไปตามเข็มนาฬิกานะคะ ทีนี้เราจะกวนน้ำแกงได้ที่แล้วนะคะ ได้ที่แล้วทีนี้เราจะทำการปิดแก๊สนะคะ เพราะเรากวนน้ำแกงได้ที่แล้วค่ะ อันนี้น้ำแกงที่เราเคี่ยวเสร็จนะคะ เราจะมาจัดจานเสิร์ฟพร้อมกับตัวแป้งขนมเดือนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็เป็นรับประทานได้เลยค่ะ
ในทุกคำของหนมเดือนไม่ได้มีเพียงรสหวานของกะทิและน้ำตาล แต่มีรสของศรัทธา ความรัก และรากเหง้าที่เชื่อมโยงผู้คนในตำบลกำมะลาไว้ด้วยกัน การรักษาหนมเดือนไว้ไม่ใช่เพียงการรักษาขนมหนึ่งชนิด แต่คือการรักษาวิถีชีวิต ความเชื่อ และความเป็นเราให้คงอยู่สืบไป เพื่อให้คนรุ่นหลังยังได้ลิ้มรสหนมเดือนพร้อมกลิ่นอายแห่งวัฒนธรรมที่ไม่เคยจางหาย หนมเดือน ขนมแห่งศรัทธา กลิ่นแห่งวัฒนธรรม และหัวใจของชุมชนกำมะลา